Let's fucking lose it, cause it's two U K. Are you ready for two thousand ten?
สูตรนี้สูตรที่เราคิดขึ้นเองนะครับผม การทำแรงนี้อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ มีกากน้ำตาลนะครับผม กากน้ำตาลนะครับจากธรรมชาตินะครับผม แบบไหนก็ได้ที่เป็นกากน้ำตาล แล้วก็ อาหารนกครับผม อาหารไก่เล็กก็ได้ครับผมนะ อาหารไก่เล็ก ก็ต่อไปเป็นอาหารปลานะครับ นี่อาหารปลาแบบนี้ เดี๋ยวไปใช้เป็นอาหารปลาดุกก็ได้นะครับผมนะ แต่ผมไม่มีครับผมหมดก็เลยใช้นี่แทนนะครับ อ่ะ ตอนแรก นี่ครับ มาดูเลย เราใช้ นี่ อาหาร อาหารไก่นะครับ อันนี้เป็นมันป่นแล้วนะครับผม แต่ก็ดีแล้วล่ะ อาหารไก่ อาหารไก่แบบเล็กครับผมนะ ใส่ไป สักครึ่งช้อน ครึ่งช้อนครับผม เอ้ย เอาใส่หนึ่งช้อนเลยก็ได้ หนึ่งช้อน นี่หนึ่งช้อนใส่ไปเลย ปุ๊บ ใส่ไปอย่างนี้ ดูหน่อยนึง นี่หนึ่งช้อนครับจะเป็นแบบนี้ อ่ะ แล้วก็ต่อไป อาหาร ปลา ใช้ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมดูให้ดูใกล้ๆก่อน มันจะได้เข้าใจง่ายๆ อ่ะ ครึ่งช้อน ครึ่งช้อนแบบนี้ครับ แค่นี้ อันนี้น้ำที่เราใช้เป็นน้ำสิบลิตรอะ เป็นกะละมัง ไม่ใหญ่ กะละมังเบอร์ห้าห้านะครับผม อ่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ จริงๆเราตัดก็ได้นะ อ่ะ จริงเราตัดก็ได้แต่ อย่างเราตัดเลยก็ได้ผม มันจะได้ ไม่เปลืองอะไรมาก เดี๋ยวเราตัดนะ หนักมากเลย ออกแล้วเนี่ย โอ้โห ไปแล้วครับผม ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปใช้
ถุงเท้าหรือถุงยางอะ
ทำต่อ
ยิน
ไม่เข้าเลยครับ เข้าเข้าอยู่เข้าอยู่ ไม่เป็นไร
ตอนนี้ปาดไปเลย
ไม่เป็นไร มันมีหลายอันพี่กูกลัวเหรอ
กลัวดิ <laughs> ขนาดมันหลุดแล้วยังไม่ใช้เลย
อ่ะ โอเค ขาดแล้ว ก็มัดครับผม อ่ะ เรามัด ใช้อะไรได้ผมมัดได้เลย แค่หนังยาง มัด มัดไปเลย มัดแบบนี้ครับผมนะ อ่ะ อ่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้ อ่ะ ไปวิธีการทำต่อไป ทำยังไง อ่ะ มาดู อันนี้ก็จะเป็นกากน้ำตาลนะที่ผมได้ละลายครับผมนะ ผมใช้ หนึ่งช้อนนะผม หนึ่งช้อน แล้วก็ละลายกับน้ำครับผมนะ อ่ะ ใช้ละลายกับน้ำ อ่ะ โอเค ไป แล้วก็ต่อไปที่เราต้องมีครับผมคือไรแดงครับผม นี่ไรแดง นี่ โอเค ไป อ่ะ นี่ครับผมอันนี้คือน้ำสิบลิตรนะครับผมที่ผมได้เตรียมไว้ ต่อไปนะครับ เราใส่ไอ้นี่ กากน้ำตาล ใส่ไปเลย คนแรงๆครับผมนะมันจะได้ไม่เกิดเป็นฝ้า ยิ่งแรงยิ่งดีครับ คนนี้สักสามนาทีหรือห้านาที เนี่ยทำแบบนี้โปกแบบนี้ให้มันมีออกซิเจนในน้ำให้ได้เยอะที่สุด น้ำก็จะขึ้นมา เดี๋ยวเราผมขอคนพักสามนาทีก่อนนะครับ อ่าตอนนี้เราก็ใช้ได้แล้วผมนะ อ่าแต่ต้องคนเยอะครับผมเพื่อจะไม่ให้เกิดเป็นฝ้า อ่า นี่น้ำก็จะเป็นแบบนี้ นี่ น้ำมันก็จะเป็นแบบนี้ครับผม อ่า อ่าต่อไปทำยังไงนี่ อาหารของเราจุ่มลงไปเลย ปิดไปก่อนนะครับผม จุ่มลงไปเลย ตอนนี้เราก็จะผูกไว้นะผมผูกก็ต้องแน่นนะผม แล้วก็ให้มันอยู่ครับกลางๆปล่อยไว้สิบนาทีครับผมเพื่อให้น้ำมันเข้าที่อ่าพักทิ้งไว้สิบนาที ตอนนี้เราก็พักนะครับเป็นเวลาสิบนาทีเมื่อกี้ผมโกกเพิ่มนะผมกลัวว่ามันจะเกิดเป็นฝ้าเนี่ย ใส่น้ำเนี่ยเห็นไหมมันจะตูมขึ้นนะครับเพราะว่ามันขยายใหญ่ขึ้นอ่าต่อไปทำยังไง จุ่มไปครับ บีบครับผม บีบเห็นไหม ให้ ผงมันออกมา เนี่ยบีบไปเลย บีบไปเลย บีบไป ที่เรารอเนี่ยเพราะว่าเราต้องการให้ มันละลายครับผมให้พวกอาหารเม็ดเนี่ยมันจมมันจะละลาย ก็บีบไป แล้วทำแบบนี้คือเราจะป้องกันการเน่าด้วยผมถือเวลามันเน่าเนี่ย มันอาจจะลอยอยู่ เราก็ยังบีบได้เหมือนเดิมครับผมมันก็ไม่เชิงเน่ามันแค่มีแก๊สอยู่ข้างในแค่นั้น แต่ถ้าเกิดได้เราแบบใส่ลงไปเลยเนี่ยมันจะเกิดการตกตะกอน ข้างล่างครับผมเวลาเราช้อนเนี่ยมันก็จะตะกอนมันก็จะพุ่งขึ้นมา เวลาเราช้อนลูกไรเนี่ยมันก็จะลำบาก อันนี้การลองด้วยผมนะ แล้วก็บีบไปเลย ถ้าเกิดมีลำก็จะดีครับผมก็จะละเอียดง่ายหน่อย แล้วก็บีบไป บีบไปเลยบีบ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  อ่ะพอแล้วครับผมนะ ไม่ต้องเยอะ คนคนหน่อย ไป ใส่ไรแดงครับผม นี่ไรแดงของเรา นี่ก็ใส่ไป อ่ะผมใส่ให้เห็นเลยนะ นี่ นี่ช้อนหนึ่ง นี่ช้อนหนึ่ง ช้อนหนึ่ง อ่าโอเค ใส่ไปเลย อีกสูตรหนึ่งครับผมสูตรนี้ที่เราใช้เราใช้ อ่ากากน้ำตาลอย่างเดียวครับ อ่าใช้กากน้ำตาลอย่างเดียว ลองดูครับ อ่านี่หนึ่งช้อนโอ้ยจะหกจะหกกากน้ำตาลหนึ่งช้อน หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ครับผม ช้อนครึ่งก็ได้ได้ ให้มีสารอาหารเยอะๆก็ใช้ได้นี่ใส่หน่อยหนึ่งแล้วกันนะเฮ้ยไม่ไม่หรอกนี่มันเยอะแล้ว ผมขอปิดฝาก่อนกลัวมันหก ใครอยากให้เราทำสูตรไหนบอกมาได้เลยครับ แล้วก็คนนี้ ให้มันละลายให้หมดเลย ถ้าเกิดเราใส่มันจะดีกว่าแบบไปใส่ในกระมังเลยผมถ้าเกิดใส่กระมังเลยมันจะตกเป็นอย่างนี้ นี่ เวลาตกมันจะตกเป็นคราบเงี้ยผมแล้วมันจะคนยากขึ้น ถ้าเกิดอย่างเงี้ย มันเราละลายในนี้เลยมันก็จะง่าย คนไปเลยเยอะ สูตรนี้เราใช้กากน้ำตาลอย่างเดียวครับผมโดยที่ ผมเชื่อว่ากากน้ำตาลเนี่ยมันอาจจะมีสารอาหารของมันอยู่แล้วครับผมอันนี้ผมจะใส่เยอะกว่าตัวนี้ แต่ตัวเนี้ยก็ประมาณช้อนหนึ่งช้อนหนึ่งแต่เนี้ยอาจอาจจะเกินมาช้อนครึ่งเลย อ่าเดี๋ยวเราใส่เลย โอ้เยอะไปหลังมันหน่อยให้มันเห็นทั้งกะละมัง อ่าเทลงนี้นะอ่า นี่ครับผมแล้วก็โกกเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมเลย นะสีก็จะเข้มขึ้น อันนี้สีอาจจะเข้มกว่านี้ มือผมเปื้อนแล้วก็ล้างได้ไม่เป็นไรครับผมกลิ่นเขาไม่ได้ติดมือ กลิ่นเขาติดมือจริงฮะแต่มันล้างออกง่ายกว่า เอาข้างล่าง อ่าแล้วก็โกกอย่างนี้เหมือนเดิมครับผมทำเหมือนเดิมเลย อ่าเดี๋ยวผมขอเวลาโกกก่อนนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมารายงานไรแดงของเรานะครับ ปกติเนี่ยต้องใช้เวลาสามวันนะครับที่ไรแดงของเราเนี่ยจะ เกิดการแตกตัวได้ดีครับผมนะแต่ ฝนตกครับ ฝนตกได้สองวันแล้วครับผมนะ ติดไม่เชิงติดต่อกันนะครับผมนะแต่ เมื่อฝนมันติดต่อกันอย่างเงี้ยครับผมนะซึ่งและที่ที่ผมเพาะไรแดงครับมันไม่ได้ อยู่ อ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับตอนนี้ผมปิดไว้ฝนมันสาดเข้ามา นี่ครับอยู่ตรงนี้ แล้วผมก็ลืมดูครับ ว่าฝนมันเข้าไป โดนเต็มๆเลยครับ ผลปรากฏว่าไรแดงของเราครับผม ไม่บูมครับแล้วก็ไม่เกิดการ แตกตัวเพราะฝนครับผมเพราะว่าพอน้ำล้นเนี่ยสารอาหารก็ล้นออกหมดครับผมนะ อ่าไม่เป็นไรครับผมนะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะทำใหม่จริงๆวันนี้ผมช่วงเช้าเห็นแดดแรงครับผมกะว่าจะทำน้ำเขียวด้วยซ้ำครับแต่ ผมกะลองดูเอ๊ะช่วงนี้พายุมันเข้าเลยครับก็เลยลองปล่อยๆไว้ก่อนครับพักๆหนึ่งฝนตกเลยครับ อ่าก็ตามเห็นนะครับ แต่ไม่เป็นไรสูตรที่ผมใช้ใช้ได้จริงครับผม แต่ผมขอแนะนำให้ลดปริมาณ กากน้ำตาลลงมาหน่อยครับผมนะ ถ้าเกิดไม่ลดปริมาณกากน้ำตาลเนี่ยแบบของผมเนี่ย อันนี้ของผมเนี่ยตอนแรกมันเกิดการเกิดฝ้าครับผมนะ มันเกิดฝ้าอยู่ อยู่ไม่เยอะครับผมเลย เอ่อ คนใหม่ครับผมนะให้มันมีออกซิเจนเพิ่มขึ้น หรือไม่ก็เรากลัวการเกิดฝ้าเราใส่ออกใส่ออกซิเจนลงไปก็ได้ใส่หัวทรายเล็กๆเปิดไม่ต้องแรงมากให้มันมีออกซิเจนในน้ำก็ดี อันนั้นก็ใช้ได้ครับผมนะ แต่ตอนนี้คือฝนตกครับ ไรแดงของเราเลยไม่เกิด แต่สูตรที่ผมทำนี่คือใช้ได้จริง อ่า ถ้าเกิดว่าจะให้ดีครับผมนะ ใช้ลำ อาหารปลาดุก อ่า อาหาร อาหารไก่เม็ดเล็ก แค่นี้สามอย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วครับผมนะ ใช้กับน้ำใสหรือไม่ต้องใส่กากน้ำตาลแค่นี้เราก็ใช้ได้แล้วครับผม อ่า สูตรนี้ผมแนะนำว่าผมรับประกันใช้ได้ในช่วงหน้าในช่วงฝนตกแบบนี้ครับผมนะ แต่ควรจะเก็บให้มิดชิด มิดชิดอย่าให้โดนฝนครับผมนะ โดนแดดได้นิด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 หน่อยหน่อยครับผมนะ อ่า อันนี้ก็ผมก็ต้องปิดไว้ครับเพราะฉะนั้นปลาป่าผมก็โดด ปลาป่าผมก็โดดไปหนึ่งตัวแล้ว อ่า โอเคครับผม เดี๋ยววันหลังเราจะทำใหม่ครับผมนะ อันนี้ถือว่าพลาดพลาดอย่างแรงเลยไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะสอนวิธีอื่นอีก อาจจะใช้วิธีเดิมนี่แหละนะ แต่อาจจะดูผลครับผมนะ ผมอาจจะขยายลองให้ใหญ่ขึ้นครับ ผมอาจจะไปใช้ลองทำในลองดู โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ฝนตกครับ